นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เปิดโชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกในจังหวัดลพบุรี โดยบริษัทศรีสมบูรณ์ออโต้คาร์จำกัด กับรถยนต์ไฟฟ้า เค วาย บี เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่โชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้าศรีสมบูรณ์ออโต้คาร์จำกัด บ้านดงจำปา ถนนพหลโยธิน ตำบลนิคม สร้างตนเอง อำเภอเมืองลพบุรี นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดโชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้าแห่งแรกของจังหวัดลพบุรี บริษัทศรีสมบูรณ์ออโต้คาร์ โดยมีนายอัธวุฒิ ลิ้มทรงพจน์ กรรมการผู้จัดการ เป็นผู้ให้การต้อนรับและกล่าวถึงการเปิดโชว์รูม รถไฟฟ้าแห่งนี้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจ และมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำการจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อต้อนรับทุกท่านให้ได้พบประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และนำจดจำกับรถยนต์ที่ล้ำสมัยที่สุดในตอนนี้ ในวันนี้ทางศรีสมบูรณ์ลพบุรีมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งในการเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี เจ้าแรกในจังหวัดลพบุรี ซึ่งงานเปิดตัวในวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ ไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวเราและพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด ภายในงานที่ท่านจะได้พบ ในวันนี้เราได้จัดจำลองการอยู่ร่วมกันระหว่างเทคโนโลยีและธรรมชาติ การเดินทางสู่อนาคตที่ยั่งยืน และยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมโดยเน้นให้ความสำคัญกับรถยนต์ที่ใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมในระยะยาว อีกทั้งยังตอบโจทย์การขับขี่ ช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นในยุคนี้ บี วาย ดี เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความคล่องตัวสูง ขับขี่ง่าย ชิ้นส่วนการดูแลรักษาน้อยกว่ารถน้ำมันยานยนต์ และมีสมรรถนะเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป รวมถึงการใช้เพื่อการขนส่งสิ่งของต่างๆตามต้องการ นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้บริหารของโชว์รูมแห่งนี้ และอวยพรให้กิจการเจริญก้าวหน้าก่อนที่จะทำการพิธีกดปุ่มเปิดแพรคลุมป้าย พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติอีกจำนวนหลายท่าน ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดทางโชว์รูมก็ได้มีการเปิดให้ผู้ที่สนใจลงทะเบียนเพื่อทดลองขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าเพื่อความมั่นใจและเป็นการตัดสินที่จะเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้า สุกัญวลีสุวรรณรายงาน